นิทานธรรมะสอนใจ เรื่อง ธรรมะสำหรับต้นไม้ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภถึงความพินาศใหญ่ ที่กำลังจะเกิดแก่ พระประยุรญาติของพระองค์ เพราะทะเลาะกันเรื่องน้ำ ขอให้สมานสามัคคีร่วมใจกัน ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ท้าวเวสสวรรณมหาราชถึงคราวจุติ จึงส่งข่าวไปยังเทพพยดาให้จับจองต้นไม้ กอไผ่ พุ่มไม้ และเครือไม้ ทำเป็นวิมานสถานที่อยู่ รุกขเทวดาตนหนึ่ง จึงประกาศในท่ามกลางหมู่ญาติ ให้จับจองต้นไม้ทำเป็นวิมานสถานที่อยู่ อย่าไปอยู่บนเนิน ให้อยู่รวมกันที่ป่ารัง พวกเทพพยดาที่เป็นบัณฑิต ต่างก็ทำตามคำสั่งของรุกขเทวดานั้น ส่วนพวกเทพยดาผู้ไม่ใช่บัณฑิต ไม่เชื่อฟัง จึงพากันไปจับจองวิมานอยู่ตามประตูบ้าน ประตูเมือง ถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ ด้วยหวังในลาภยศอันเลิศ ได้เลือกต้นไม้ใหญ่บนเนินเป็นวิมานที่อยู่อาศัย อยู่มาวันหนึ่ง เกิดลมพายุฝนห่าใหญ่ ถอนรากโคนต้นไม้ใหญ่ล้มลงหมด เหลือไว้แต่ปารัง ซึ่งอยู่ติดชิดกันหนาแน่น พวกเทพยดาที่อยู่ต้นไม้ใหญ่ ต่างจูงลูกไปหาพวกรุกขเทวดาที่ป่ารัง ขออาศัยอยู่ด้วย รุกขเทวดาที่ป่ารังจึงกล่าวว่า ชื่อว่า ผู้ไม่เชื่อถือคำของหมู่บัณฑิต แล้วพากันไปสู่สถานที่ อันหาปัจจัยมิได้ ย่อมเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น แล้วกล่าวคาถาว่า ญาติยิ่งมีมากยิ่งดี แม้ต้นไม้เกิดในป่า ยิ่งมีมากก็ยิ่งดี ต้นไม้ที่ยืนต้นอยู่โดดเดี่ยว ถึงจะใหญ่โต ลมย่อมพัดให้หักโค่นได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทุกคนควรมีญาติพี่น้องเป็นที่พึ่งพิง